โอ้เกือบเหยียบ กระสุนงามๆเลย
ดินแข็งแห้ง
ขาอ้วนๆเลยครับ
อุ้ยปานนี้ เบิ่งที่ดอกเห็ดกับหูดอกพี่น้อง
งามๆโอ้ยสุดยอด
นี่แต่อยู่นี่เนาะตะเพ็ง
ปะหูกีโปมเลยครับ มาพอเฮ็ดแล้วปะหูกีโปมเลย
บัวอีโปมเลยพี่น้อง นี่ สุดยอด
กระสุนงามๆครับ คู่นั่นก่อน กระสุนก็มีครับ แตกปอกหลด
เอาไว้ถือเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูทุกคน วันนี้ก็พาพี่น้องเขาโคเขาป่าอีกแล้วครับ
มาเลาะป่าเลาะ
มาเลาะป่ามื้อนี้ พา FC ทางบุรีรัมย์มาอีกแล้วเด้อครับนี่เพิ่นอยากกินกิโปม
ปล่อยหมู่เพิ่นคนอีโปมอยู่
เพิ่นมาพามาเขาป่าอีโปมครับ ญาติก็ขุดมาแน่แล้วล่ะครับ ได้จักโตแล้วได้2-3โตแล้วครับ
ได้4-5 โตแล้วล่ะ
ตุ้ยๆวันนี้ครับพี่กัดพาพี่น้องมาขุดทั้งป่าบ้านผือแล้วครับ
จ้า
อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์เฮา เข้ามาป่าเลยก็ได้ยินข่าวดีว่าเห็ดปวกออกพี่น้อง เห็นเลยแหละเขาเจ้าเอาออกไว้คนละกระตาล่ะบัดนี้ก็
เอาออกไปให้เห็นล่ะ
รถเข้ารถออก ก็สิขุดกิโปมน้ำก็สิ
ก็สิเลาะเบิ่งเห็ด
รอเบิ่งเห็ดน้ำครับ ไปครับไปลุ้นน้ำกันก็ ตาเพ่งก็ญาติว่าสิมานบ่มื้อนี้สิได้
จ้ะ
สิได้จับน้ำเพิ่นบ่กิโปมโอ้กิโปมพุ่นน่ะกิโปมได้จับแล้วเห็ดปวก เห็ดปวกสิได้น้ำหมู่เพิ่นบ่
เลาะ
ไปครับรอปลากระยาดเลยครับ เอาพอกันมื้อนี้ก็เช้าวันที่17นะครับหลังวันหวยออก เอามาเลาะปลาเบิ่ง เป้าหมายเฮามาขุดกิโปมหมานเห็ดก็สิพอละครับหมานเห็ดก็สิเอาเห็ดแหละ นี่แนมเห็น3ดอกครับบ่ฮู้ว่าสิเห็นหมู่เพิ่นบ่ เก็บก่อนครับจังสินำหาหมู่ หลังดำครับ ดอกกำลังงามเลย เห็น3-4ดอกแล้วครับแนมเบิ่ง เก็บก่อนจังสินำหาหมู่เพิ่นสิพ้อหมู่เด้อพ่อแกงบ่ครับ ดอกกำลังงามเลยครับ ดอกใหญ่เพิ่นอยู่ทางพี่ ดอกงามๆเลยครับดอกนี้ เสียมกระพกมีดกระพกโอ้พอหมูใหญ่ๆนี่แม่ ดอกกำลังงามกำลังแข็งเลยครับ หลังดำครับ ดอกหนาๆเลยครับ ดอกใหญ่ดอกหนาดีพี่น้อง จังไดบ่บอกว่าเป็นหมูใหญ่เบิ่งติล่ะ กำลัง ขาวๆเลยครับ กำลังงามๆเลย เห็นหกดอกครับโอ้ยดอกกำลังงามเลย พี่น้อง ในที่สุดก็พอแล้ว
พ่อแล้วพี่น้อง
ยังขุดกี่โปมไปขุดกี่โปมมามาพอเห็ดละครับ
พ่อเฮ็ดละจ้า
แต่หมูนี่เพิ่นบานแล้วครับ เพิ่นออกใหญ่ห่างเด้อพี่น้อง แต่แนมเบิ่งแล้วคือสิพ่อแกงอยู่
เพิ่นออกห่างๆเนาะ
บานแล้วครับ จุ่มนี่บานแล้ว ลุยๆเลยยาดโอ้ใหญ่แห้งโอ้ใหญ่แห้งพุ่นนะ <laughs> ใหญ่ห่างแห้งเลยพี่น้อง เสียงรถเขารถออกเลยครับบัดนี้หูข่าวว่าเฮ็ดออก
เพิ่นหูข่าวว่าเฮ็ดออก
ถามคนเพิ่นเก็บได้เพิ่นว่าเฮ็ดออกแต่เมื่อวานนี่ครับ
แม่นจ้ะ อิหยังวะ เสียงมอเตอร์ไซค์แล่นเขาเป็นละวุ่นเลย คนอีโปมก็หลายพี่น้อง
ตั้งฝุ่นใหญ่ไปฝุ่นที่ก็มีครับ ข้างต้นไม้ใหญ่สองฝั่ง ใหญ่ห้างบ่เป็นจุ่มเลย นั่นก็สาม
หากใหม่พี่น้อง
ขยายมาตั้งที่สอง
เดี๋ยวก่อน
สองกับสามครับทั้งนี้ดอกงามอยู่ นี่ดอกงามดอกแข็งดีครับ ผุดเท่าผุดกับสองผุดกับสอง
ออกมาเป็นจุ่มเนาะ
จุ่มนี้แบ่ง ตั้งสีดอกงามดอกใหญ่ครับ มองสามดอก
สามดอกดอกใหญ่ดอกงามดิ จ้า เออ
จ้าหือ หือจ้า <laughs> ตัวนี้ดอกไงครับ ใหญ่ห้างบ่เป็นจุ่มเนาะครับเลยบริษัท เหย้าให้พี่น้องเบิ่ง ใหญ่ห้างกันโพด จุ่มละสองละสาม
มาใหม่ผ้าแตกเลย
จุ่มละสามดอกสี่ดอกครับ ดอกนี้งาม งามคักเลยครับดอกนี้ สี่ดอกงามๆครับ นี่ก็สี่ดอกครับ บานแห้งๆก็ยังแข็งอยู่ครับ มันแหว่ง
เจ้าของเพิ่นเนาะ
พอหมูไปจุ่มคือเพิ่นบ่นอน เอาแต่ใหญ่ๆจังซี่บ่ กำลังงามเลยครับ ใหญ่ห่าง
เสียมก่อน
หม่องนี้10กว่าอยู่ครับหม่องนี้
ต้องใหญ่ห่างๆเนาะ
ทั้งปี โอ้โหเพิ่นลายยาวลงไปถึงครับแต่เพิ่นออกห่างๆเป็นหางวาว บ่จุ่มกัน กำลังบานกำลังแข็งงามๆนี่แหละครับ ได้อยู่
บ่พอหมู่ใหญ่แม่ยายกบ
ทางนี้แวงครับแวง
เอาตะเพียง
มันหนาทั้งนี้ครับตัวนี้เป็นแม่โปเป็นจุ่มใหญ่มันทั้งนี้ครับ
แกงอยู่เนาะ
เริ่มดอกแข็งมาเรื่อย
แม่น มาโผล่ดอกเถา
คนเขามาในคนหลายครับเขามาในป่าเสียงคนแซวเลย
แต่โขบๆเลยมื้อนี้
มาทางนี้ดอกหนาดอกงามครับ ผีตั้งผีจุ่มใหญ่ครับพี่ ตั้งผีจุ่มใหญ่งามอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อน เอาไปบ่ได้เด้นี่
ตั้งผีก็เป็นจุ่มเลย เดี๋ยวให้ญาติดุดเข้ามาก่อนครับ นี่มามองนี่เป็นจุ่มหมดปูนพูดทางในก็งาม
แม่น ไม่เกือบซอตา
จุ่มนี้งามครับเลย เสียงพี่น้องเพิ่นเอิ้นกันครับทั้งขุดจิโป่มทั้งหาเห็ดมื้อนี้ เสียงคนเอิ้นกันทั้งเสียงมอเตอร์ไซค์
โอ้ค่ะเหอะ
เหลืออีกจุ่มหนึ่งครับทางในพุ่น โอ้พุ่นเห็น มันอยู่ใต้เหอะ
แต่เยอะเด้อพี่น้อง
อยู่ไกลพุ่นให้ญาติงัด จุ่มนี้6-7 ดอกครับ
เผา ปะนังก็บ่เผา พี่เด้อพี่น้องดอกหนึ่ง นี่
เป็นดอกไงครับ
ดอกใหญ่พี่ดอกหนึง ดอกหนึงตะเพ่ง นี่
จุ่มนี้ก็ที่อยู่ครับ แต่กระบาลเอาลุยเลยญาติ
เอาไปจังทีเลยเด้อ เจ้าของปลาเพิ่นก็กินแน่แหละเนาะจัน เฮ็ดนี่เพิ่นออกแต่ว่าน
จุ่มนี้แว่งหลายกว่าครับ
เจ้าของปลาเพิ่น เฮ็ดออกฝนบ่ตกมันแตกเนาะ เป็นดอก กระจาย
สองดอกแล้วกระตานเก็บเลยญาติ
ยายอาจซับไปเลยละ ซับไปก้นเลยพี่น้อง
เห็ดมาออกโซนเฮาขุดจิโป่มที่แรกบ่เห็นเลยเห็ด
เนาะมันมาออกโซนนี่
ขามทางมาฝั่งนี้มาเห็นเห็ดเลย
เห็ดออกโซนนี่บัดนี้ มองหันออกโซนอีโปม เอาดอกนี้ก่อน ใส่ตาก่อนพี่น้อง คนก็เขามาหลายๆพี่น้อง
พอจะใส่บานแล้วครับ แต่ก็ยังงามอยู่ อนุญาต
แอบเก็บทั้งพี่
เราสิเห็นอยู่หรอวะเราจังบ่ปากเราสิยื่นก่อนอยู่หรอวะ
โอ้ยคนเขามาหลายๆพี่น้อง กำลังไหลเขามาอีกล่ะ
แวงหมดทุกดอกหมู่นี่พี่น้อง
เจ๊ดอกแข็ง
จุ่ม
แข็งดอกงาม
ทั้งพี่ก็แวง นี่หาดอก
เดี๋ยวคนเขาตีงาใหม่
เจ้ามาฟื้น เจ้ามาฟื้น
ลุยลุยพี่น้องลุย
จุ่มนี่งามอยู่ครับนี่ บานบ่ทันแห้ง
ไม่อาจเก็บเลยเด้อจ้า เอา โอ้ยถึกไหมถึกไหม พี่น้องถึกไหม ทางนี้จ้องละเด้อพี่น้อง
ขอเห็ดปวกปลาจากขี้โปมพี่น้อง
ดอกงาม
<laughs> พอเห็ดปวกเอาอีปอมโอ้เนี่ย <laughs> พออีปอมมาปวก
ใส่นี่ก็ละงามบ่ทันบานแห้งครับ
ขันเจ้าของปลาเพิ่นบ่กินเนาะ ขาใหญ่ขาอ้วน สวย
ดอกนี้เหมือนรอยเหยียบ แอนแอแทง
ห้อยๆคนเนาะ ดอกงามแม่นบ่
อุ้ยเสียงขาดังป๊อดเสียงขาดังป๊อดเลยครับ ช่วงกันห่างครับใหญ่ออกมาห่างๆหมูนี่งามงาม หัวกระสุนกันนี่ครับ แตกปอกหลด
เอาให้ถือเนาะ
ดูหัวกระสุนครับ งามเลย
ดินแข็งแท้
ดินแข็งครับปลานี่ดินแข็งแข็งห่างใหม่
หักไม่หลายอีพอ
ปนดินเหนียวดินแดง สีแดงแห้งกับบ่แดงแห้ง
นี่ขนมมัน
โอ้นี่ดอกนึงเกือบเหยียบ
นะ
โอ้ย หัวกระสุนงามๆได้เกือบเหยียบ
ได้อาจเกือบเหยียบพี่น้อง ดินแข็งแห้งเนาะ นี่ก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง ไอ้
กระสุนน้อยๆนี่
อุ้ย อาจนี่โมเห็นได้นี่ แต่ขาใหญ่เนาะ
นี่แนวดีๆกระสุน แนวไปเรื่อยเห็นไม้ไปเรื่อย
นี่พี่น้อง
โอ้เกือบเหยียบ กระสุนงามๆเลย
ดินแข็งแห้ง
ขาอ้วนๆเลยครับ
อุ้ยปานนี่ มึงที่ดอกคิดกับหูดอกพี่น้อง
งามๆโอ้ยสุดยอด
นี่แต่ตรงนี้เนาะตะเพียง
ปะหูกีโปมเลยครับ
<laughs>
มาพอเฮ็ดแล้วปะหูกีโปมเลย
บัวอีโปมเลยพี่น้อง นี่ สุดยอด
กระสุนงามๆครับ คู่นั่นก่อน กำลังงามๆเลยแหละครับ ตัวนี้ลังดำของแท้ครับ
เอาตัวผีก่อนเด้อ ลังดำของแท้พี่น้อง
แนวดอก
เห็นเขาเอิญแล้ว ผมว่ามันจะออกมาโซนนี่มากกว่า
งัดเด้อพี่น้อง เอาตัวพี่
อันนี้แนวหลังดำครับซุ่มวงหนึ่งเพิ่นสิออกหลังเหลือง มี2,000นะน้ำแกง
เก่งมีสองพันหลังเหลืองกับหลังดำ
มีแนวใหญ่แนวน้อยอีก
แม่นจ้ะ
ออกตามทุ่งนาตามกอไผ่วู้ขาใหญ่ขาอ้วน
เอาตัวไป
ตัวนี้3ครับ
นี่ก็สองสามดอก
หลังดำนี่หมูใหญ่อยู่ พอเขาเจ้าว่าท่านเจาะนี่ว้าย
เนาะ หมูใหญ่แห้ง
หมูใหญ่หลังดำครับ ใหญ่กว่าสีขาว
มาพอขี้เก่าเพิ่นนี่พี่น้อง
หมูน้อยกับมันกันแหละ
เมียน
นี่ดอกหนึงบ่ทันเอาอยู่นี่
ใส่
ใส่งามๆครับ แดงแดง
ถ่ายยัง ถ่ายเข้ามาอ่ะ เริ่ม
นี่งามๆครับ
อื้อ
นี่หลังดำจุ่มนี่ขาใหญ่ขาอ้วนครับนี่ หลังดำคือกันครับ ว่าเพิ่นใหญ่ห้าง ที่เป็นห้างโมงหนึ่งพุ่นล่ะ
เนาะ
ทางนี้สองสามบ่ทันโพสี่
ไอ้
ทางนี้สี่
ฉันหิวข้าวเลยเด้อจ้ะ หิวข้าวเลยเด้อตะเพียงเลย ดึงยากยาก ออกเป็นจุ่มของสิเก็บมวนพี่น้องเพิ่นออกใหญ่ๆ
นี่
ตาใหญ่
เป็นกระตาแล้วครับ เดี๋ยวกระตาใหญ่มาเด้อครับมาขุดขี้โปม
มาขุดขี้โปมมากระตาใหญ่มาเลย
แต่มาหมานเห็ดปวก
มาหมานจ่อย
กำลังงามๆครับ ครับลุ้นน้องกันเนาะ แต่เพียงกระยา
พออีกบ่
สิว่ากันเฮ็ดแต้มในเต็มกระตาบ่ไปลุ้นน้องกันครับ
ไป
จุ่มนี้ก็4-5 ดอกครับ เจอแต่ไส้บาน เจ้าของป่าเพิ่นเล่นดอกแตกหมดครับ สองดอกงามอยู่ พู้นทางไปพู้นสามสี่ดอก มาทางนี้ก่อน ของเฮาพี่น้อง ว่าสิเอาเต็มกะต่าก่อน บ่เต็มครับ ญาติหิวข้าว
หิวข้าวสั่นแล้วพี่น้อง
ออกไปกินข้าวก่อน ยังมาตั้งหลักใหม่ครับ มื้อนี้ก็
กินข้าวก่อนจ้ะ
มื้อนี้กะต่าใหญ่เด้อพี่น้องนี่ กะต่าใหญ่กว่าซุมื้อเลย มาขุดอีโปมเลยถือกะต่าใหญ่มา หมานซ้ำครับนี่ ได้เกือบเต็มกะต่า
สุดยอดเลยพี่น้อง
ถึงอยู่ดอก 2 กิโล 3 กิโลพุ้นเนาะกะต่านี่
แม่น
ครับ ก็ออกไปกินข้าวก่อนครับ จั่งเข้ามาใหม่ ญาติสั่นแล้ว ว่าสิคุ้มให้มันเต็มตาบ่เต็มครับ ไปครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการรับชม ช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด เป็นกำลังใจตาเพ็งกะญาติมาตลอดครับ ออกไปกินข้าวก่อนครับ เข้ามาตั้งหลักใหม่ EP 2 เฮา
หลักสิเข้ามาใหม่จ้ะพี่น้อง
ว่าสิหมานบ่ EP 2 ครับ
แม่นจ้ะ
ไปครับ
ไปลุ้นต่อเด้อจ้ะ
พ้อกัน EP 2 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ